ฮัลโหลโยค่ะวันนี้ก็อยู่กับPloyiinGz กันอีกเช่นเคยนะคะ คือมีตอนนี้เราทำฟาร์มต้นไม้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ทำให้ดูเพราะว่ามันเป็นแค่ฟาร์มต้นไม้ชั่วคราวเฉยๆ ซึ่งสภาพมันรกมาก ก็อย่าไปดูเลย อันนี้เราแค่ปลูกต้นไม้ชั่วคราวก็คือจะมีต้นโอ๊กต้น birch ต้นอ่า acacia dark oak แล้วฝั่งโน้นก็คือจะเป็นต้นไม้ spruce อ่าเราจะมีทั้งหมดแค่ห้าชนิดเพราะว่าชนิดที่หกเรายังไม่ ยังไม่ได้ทำ เพราะเรายังไม่ได้เจอ jungle ไง โอเค คืออันนี้มีน้องเขามาเปิดประตูให้ เดี๋ยวเราเข้าไปใช้ทางเดินไปตรงกลางแล้วกัน ซึ่งวับยากมากเหลือเกิน ดูสิ โอ้โห อืมเกลียด มีให้ Heart of the Sea ด้วย ให้ตายเถอะ คือ คือเพิ่งเล่นปะ คือนี่มันเพิ่ง เพิ่งเริ่มวันที่สองเองปะ ทำอะไรเนี่ย แพงทางแล้วเหรอ What? อ่า สตีฟเวนเจอร์ ฉันจะจำนายไว้ แคป มันจะแคปเอาไว้ อ่า อยู่ดีๆก็โดนแทงเฉยเดี๋ยวนะ คือกะว่าเปิดคลิปมาเนี่ย จะมา จะมานั่งทำอย่างอื่นอยู่ดีๆ ก็โดนแทงซะงั้น เอ่อ คือ คือเริ่มซีซั่นก็แพงแล้วเหรอ คือ คือน้องรีบใช่ไหม น้อง น้องแค้นอะไรพี่หรือเปล่า น้องรีบนะฮะ แล้วเราไม่มีไฟด้วยไงคือจริงๆมันก็อยากจะปักไฟนะ แต่ช่วงนี้คือมันก็ยังจะแหลกๆอยู่ ไหนดูสิ เอ้า ก็ปักได้นี่นะ ได้อยู่ เอ่อ ใช้วิธีขุดมือแล้วกัน เอ้า น่ะ มันจะมีปัญหาอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราก็ปักไฟมาเป็นทางแล้วกัน ชึบเฮ้ย นะ เออ ต้องปักตอนที่มันลงพอดีด้วยนะ คืออยู่ อยู่ในเซิร์ฟ ช่วงเซิร์ฟแหลกมันก็เงี้ย นั่นไข่ผ่อนผัน เกลียด มันไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นวะ คือเอาตรงๆ คือยังไม่เคยเปิด Nether เลยเว้ย พอดีมันมีน้องทำทางให้ไงก็เลยแบบ อืมชื่อ ชื่อ channel ว่าโปรดคุงปะ เหมือนจะชื่อนั้นนะ เดี๋ยว แล้วชาติไหนคือจะไปถึงตรงนู้น ขอบคุณสำหรับทรายฟรี <sighs> ต้องขุดอีกนานไหมเนี่ย ดีนะที่ไม่ได้ปิดประตูอ่ะ คือถ้าปิดประตูเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่ว่าไม่สามารถพิมพ์บอกได้และก็ ไม่สามารถ ทุบอะไรได้ด้วย <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ลำบากมาก ถ้าเผลอโดนทรายปิดประตูขึ้นไปเนี่ยซวยเลยนะ อ้าว เฮ้ย โอ้ย มี Nether Quartz อะน่าสนใจ ปึ๊บ น่าสนใจเราเนี่ย เอาไว้ทำวงจร พูดถึงวงจรเนี่ย เราทำฟาร์มไก่ไหม เออ คิดไปคิดมานี่ก็ทำไมมันโหโหยน่ากลัวมาก ทำไมทางมันดูน่ากลัวจังวะ มันมี glowstone อยู่ข้างบน เราจะพลาดไม่ได้ เราติดเอา อ่า เราเอา silk touch มา แจ่ม มับ เยี่ยมยอด เราจะพลาดไม่ได้ ดีนะที่ทำมี silk touch ไปแล้วอะ ชึบ จะลงลาวาไหมเนี่ย ไม่ โอเค เยี่ยม เปิดทางมันน่ากลัวมากเลยอะ ปึ๊บ ทำไมยืนอย่างนั้นวะ คือคือคือมันยืนทำอะไรเนี่ย อะไรวะน่ะ เออ จะบอกว่าน้องคนที่แพงกับน้องคนที่มาทำสะพานให้เป็นคนละคนกันนะฮะ ซึ่งน้องอีกคนนึงหวังดี อีกคนนึงหวังร้าย เป็นอะไรที่น่าดีใจไหม ไม่น่าดีใจสักเท่าไหร่ แล้วมันมี ถามจริงมันยืนทำอะไร ยืนทำอะไรวะ เอ้ย มีคนตาย ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บฮอตให้เรียบร้อย โห สวยไม่สวย เออ มันยืนทำอะไรของมันวะ ยินดีด้วย คุณสำเร็จแล้ว บาย ผมไปกินเนื้อหมาก่อน <laughs> การโยน เนื้อปลาให้ด้วย บ้านปอยปิ้ง ตรงไป เอ่ม แคป เนื้อหมา <laughs> เดี๋ยว ขุด เอาให้ตรงนี้มันไอ้นี่ก่อน ไม่รู้ คือ คือ คือมันเป็นการแทงที่สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยว เอ้ย อ๋อ เดี๋ยวเราขุดแถวไอ้พวกนี้ไปก่อน เอาตรงของ Enchant ก็มีง่อยๆอยู่ก็แค่ใช้สำหรับขุดอะไรพวกนี้แหละ เนาะ ชึบ มีคนเป็นครีเอทีฟหมด ชึบมา ไหนๆก็มา Nether แล้วก็เอาเอาบล็อกควอตที่อยู่แถวๆติดกับ ขอบทางเดินไปก็ได้ คือ คือมีการแบบ เขาเรียกว่าไงพอน้องทำทางให้เสร็จไม่ไม่ได้ขุดบล็อกควอตไปด้วยนะ ไม่เป็นไรเราเอาเองก็ได้ ง่ายดิ ไหนดูซิตรงนี้มีอีกไหมนะ เราจะขุดไงดีวะ คืออยากจะเอาไปเป็นสภาพไอ้นี่ก่อนนะแล้วแบบอยากจะเอา fortune ขุดทีเดียวอะมันจะเป็นอะไรที่มันมันมากเลยเว้ย เวลาตอนใช้ fortune ขุดอะ ชึบ โอเค เดี๋ยว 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 เราคิดไปเองว่าเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไม่ได้ยินมั้ง ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วก็แวะๆปักคอแวะๆทำไมเราต้องแบบ สองคำพร้อม ไม่ คือไม่รู้ว่าทำไมน้องก็ถึงต้องปักป้ายอะไรแบบ อะไรเยอะแยะขนาดนี้ บ้านปอยปิ้ง บ้านปอยปิ้ง จ้า กราบขอบคุณน้องมาก และพี่จะจดจำน้องไว้อย่างดี น้อง Steve Adventure เจอกัน นะ ก็ไม่ได้อะไรเลวร้ายหรอก เอ๊ะ บ้านเราก็อยู่ในอาณาเขตเรียกได้ว่าแทบจะอโลนเลยก็ว่าได้อ่าปลาเกิดแล้วนี่หว่า เฮ้ยแถวนี้มันเหมาะกับการทำฟาร์มนะเว้ย เนี่ย คือถ้าขึ้นไปข้างบนเนี้ยมันทำฟาร์มปลานี่น่าจะรุ่งนะ เพราะว่าเวลาตอน คือพอเวลาปลามันร่วงลงมาเนี่ย เราก็จะได้อาหารกินด้วยใช่ไหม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  แต่มันจะบดบังวิวอะทำไงดีอะ คือแม่น้ำตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันมันเป็นแหล่งใหญ่อะมันเลยเหมาะกับการทำเอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ก็น่าจะทำได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันนับเป็นริเวอร์ใช่ปะนี่ไง เดี๋ยวขึ้นมาบล็อกนี้ปุ๊บมันก็เปลี่ยนไบโอมนี่ นี่ ซึ่งตรงนั้นมันก็นับเป็นริเวอร์บาง เพราะงั้นมันจะมีโอกาสที่ว่า เจ้าปลามันเกิดเหมือนบ่อเนี้ย คืออันเนี้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือมันเกิดของมันเอง นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะทำตรงนู้นเป็นฟาร์มปลาแล้วกัน ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเราอาจจะได้ทำฟาร์มปลากันแน่นอน เพราะว่าสมัยตอนก่อนเราอยู่กันแบบตรงแถบติดทะเลใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่าเรามีปลาเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาการ์ตูนอะเพราะเราอยู่อาณาเขตติดกับปะการัง เขตน้ำอุ่น ใช่ปะล่ะ โอเค ไว้เจอกัน ว่าทำหน้าบ้านดีวะ ไม่เอา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องอุดตรงนี้ โอเค บ๊ายบาย